สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เรามาอยู่กับเกม One Piece fightingpath กันนะครับ วันนี้ผมจะพาไปเล่นในโหมด PVP กันนะครับ ไปรับชมกันเลย เกมนี้เราเจอกับมีฮอคนะครับ โอ้โดนอยู่ครับ โอ้โหเราโดนขัดครับ จังหวะนี้เราจะสวนสวยครับ ถอยก่อนถอยก่อน หัวหม่งครับ โอ้โหไม่โดนครับ หมัดปืนกล น่ากลัวน่ากลัวครับถอยก่อนถอยก่อน เรายืนกันครับ ตัวเปิดก่อนเลย หัวชนครับ หมัดปืนกล อันติครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ผมครับ บ๊ายบาย